สวัสดีครับ ก็มันไม่จบ ไอ้จักรยานติดเครื่องตัดหญ้าเดี๋ยวมายังไม่ได้ถ่ายตอนขับขี่นะ แต่ว่าถ่ายระหว่างทำก่อนเพราะว่าไม่มีโปรแกรมตัดต่อแต่ถ่ายลงเป็นช่วงเป็นช่วงไปแล้วกัน อันนี้คือแก้ตะพึดตะพือ เนี่ย หลังจากครั้งที่แล้วไปทดลองขี่ปรากฏว่าขาไหม้ครับ มันมาเบียดข้างซ้ายใช่ไหมเครื่องมันจะโยกมาฝั่งซ้าย ให้น้องขี่ไปนี่แบบกางเกงไหม้เลย ก็เลยแก้ตะพึดตะพือ แก้คอท่อ แก้จุดยึดแท่นเครื่อง แล้วก็ตอนนี้รอสั่งสเตอร์อยู่ สั่งจาก Lazada สั่งสเตอร์ สิบเอ็ด ฟันจริงๆอ่ะ สามารถใช้ฟรีเดิมได้แหละ แต่ว่าอยากได้แรงบิดเพิ่มขึ้นก็เลยสั่งสเตอร์ สิบเอ็ด ฟันมา อันนี้ก็คือจะให้มันจะให้เครื่องเนาะขับ ขับไอ้ตัวนี้น่าจะ สิบแปด ฟันอะฟรีจักรยานหลังผม ผมก็รื้อเอา เอาลูกปืนเอาอะไรออก แล้วก็ตัวที่ขับล้อหลังก็เดี๋ยวสั่งอยู่ประมาณ สิบเอ็ด ฟันก็จะมาขับล้อหลัง ก็มันก็จะประมาณนี้ มาถ่ายไว้ก่อน ก่อนที่จะแบบประกอบแล้วก็แบบไม่ได้ถ่ายรายละเอียดก็จะมาประมาณ หก เซนติเมตรนะ ก็น่าจะอยู่ center แล้วแหละ ความร้อนก็น่าจะหายไป ส่วนท่อดังมากเลย ผมซื้อปลายท่อของรถยนต์มาเนาะ ไอ้ที่ติดปลายท่อที่สวยอะ ห้าสิบ บาท ปรากฏว่าเสียงลั่น ก็เลยทำยังไงดีคะเนี่ย ทำเอง ลองทำเองดู นี่ ผมก็เอาแผ่นเมทัลชีทมาม้วน แล้วก็ยิงด้วยรีเวท แล้วก็เจาะรู แล้วก็จะยัดด้วย นี่ ก็จะม้วน เอาแผ่นเมทัลชีทมาม้วน แล้วก็ยิงรีเวท แล้วก็บานปากออกเพื่อที่จะให้มันค้ำในท่อไม่ให้มันขยับซ้ายขวา แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ยัดด้วยใยแก้ว แล้วก็ปิดไว้ น่าจะดีขึ้นนะ โอเค ประมาณนี้